อรุณสวัสดิ์ พบกันยามเช้าครับผม มาพี่น้อง บาดนี้มายามเบ็ดนำกันครับผม พุ้นละ ตะเว็นกำลังจะขึ้นครับผม ขี่ตะเว็นแดงยิ่งขึ้นแล้ว มา มาพี่น้อง มายามเบ็ดนำกันครับ ยามมาสามสี่หลังละ บ่ทันมี แต่ว่าตัวนี้นี่ สงสัยแล้วล่ะ นั่น โอ้ ไอซ่อน ไอซ่อน โอ้ ตัวสวยด้วยครับ โอ้ จับ จับ หลุดเสย แม่น เอา จับใส่ นั่น
เปิดออกนะ มันออกเนี่ย
นั่น พี่น้องเอ้ย มันหนึ่งแต้มเลยพี่น้อง ไป ลุ้นหลังต่อไปครับผม นึกว่าสิบ่หมานยามมื้อเช้านี่ โอ้ เห็นหล่อนมาสี่ห้าหลัง หาแต่มาเปิดกล้องนี่แหละครับผม จกจก เห็น เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่พี่น้อง ใช่ล่ะ โอ้ เอา เอา โอ้ เอาคันเบ็ดไว้พุ่นก่อน ไล่ทำทายวะ ลากเลย เออ ขี่กระโตก ลืมขี่กระโตกนำ เอาละพี่น้อง สวยอยู่พี่น้อง เออ ใส่สวยๆ แล้วครับผม บ้า
นี่นะครับ
เออ เออ บักสันตึง บักสันตึง
ปลดได้แล้วบ่
สันตึง สันตึง
ปลดได้แล้วบ่
เอาเลย เดี๋ยวเปิดของก่อนนะ นั่นละ มันหมานแล้วครับผม แต้มสองแล้ว เออ สันตึงอยู่ สันตึงอยู่ มันหมานแล้วพี่น้อง
น่าจะมันซึ่งน้ำที่ปาก สองแต้มแล้ว
เออ สองแต้มแล้ว สวยๆ แล้วครับ สมไส้คนหมานจัดอีกแล้วครับ บ่ เออ ยากเลย มันหลุด โอ้ ไปพี่น้อง ลุ้นชมต่อไป แจ้งมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาก็กินห่าง จังหวะ เอาละวะ ไปยิงปลาตอง
เอาละครับ
ได้ละ โอ้ โอ้ ปลาช่อน โอ้ ไข่อยู่ ไข่อยู่
เอาละครับ เอาละครับ
โอ้ เพิ่นคือ เพิ่นเมื่อยดินบ่ล่ะเนาะ เอา ถอดมา แน่นขนาดนั้นมา โอ้ ปลาใหญ่จังบ่กินเนาะ เออ โอ้ เพิ่นนี่เมื่อยดินนี่เนาะ แต้มสามแล้วพี่น้อง
เอาไฟบ่ เอาแล้วบ่
มันจะไปดับเด้ มันแจ้งล่ะ เดี๋ยวขอเปิดของก่อน
เบ็ดจนฟุย
ป๊าด นี่คนปลารุ่นนี้มันกระจังกระเจียวอะ กินแล้วมันปลาตัวบ่ท่านนี่กระโดดนะ
โอ้ คนมาจุ่มน้ำของ เออ ไม่มา
มา
ให้ตัวเรียกจุ่มเลย
มีลุ้นพี่น้อง มีลุ้น มีลุ้น
ปลาค่อน้อยนี่
เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง
โอ้ย ไม่ว่าหลุดเด้อ
บ่หลุดดอก
ฮะ หลุดอีหลี
ฮะ
หลุดแล้ว
โอ้ ตาย
หลุดซ้ำ
เออ ซ่างมัน ไปไป ดิ้นบักโดนบักดีปะ ดึงเบ็ดอยู่เนิบเนิบอยู่ หลุดไปซ้ำมานี่แม่ โอ้ เอา บ่เป็นหยัง หลุดก็บ่ตาย ก็อยู่ในนี่คือเก่าหั่นละ
ตัวขึ้นหลุด
<laughs>
โอ้ย
เออ อะ รุ่นหลังใหม่ครับพี่น้อง อยู่นี่หิวริ้วลีวะ ตัวที่กิน เออ พี่น้อง เออ ดึงลากขึ้นมา เออ เออ ปลาดุก โอ้ นี่ปลาดุกอยู่ตัวนี้
ครับ
เอาใส่ละหันบาดนี้
นี่ก็ได้ปลาดุกครับ
โอ้ย ระวังมือดิ
เนี่ยตัวนี้นี่เปียก
จับดี
ๆ ให้เอาหรอวะ
ใช่เว้ย ได้การ ได้การ เอามาใส่ เอาลงบีบก่อนบ่
มันตามข้อเลย
ระวังเด้อ ระวัง ระวัง ระวัง
เมื่อยก็
โอ้ย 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 อย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้น
ทำลูกของมือ
สอง สาม
มันบ่เหลืองนะ
เออ ไอ้ปลา ปลาค่อสาม ปลาดุกหนึ่งพี่น้อง แต้มสี่แล้วครับ โอ้ เบ็ดก็หลายอยู่ดอก แต่ว่าปลาบ่กินเบ็ด ปลาคือสิออกหมดแล้ว น้ำมัน
แค่บาทก็ว่าแล้ว มึงสนใจอยู่ตัว
มาแล้วไปเล่าโหลด
รับเอา
เจ้าก็พันยาแล้วซะก่อน พันยาแล้วพอดี
ว่าอย่างนั้นคุ้มบ่เนี่ย
เว้ย พุ่น พี่น้องมาสรุปผลงานบาดนี้ ฮะ เช้านี้จะมีหมานพอได้อยากได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ หมานพอได้อยากได้กิน ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้อง ได้สี่แต้ม แต่มีแต่ตัวสวยๆงามๆครับผม ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อสามตัวครับผม พุ้นละ พ่อพรานคนหมานครับผม เยี่ยมเลยครับ เออ มันหมานครับผม
จับคืนบ่มัน
จับคืนก่อน โอ้ย ตัวนี้มันอยากเอาอยู่เด้ <laughs> ครับผม หนึ่งแต้ม สองแต้ม สาม โอ้ ตัวที่สี่ระวังยากพี่น้อง
กำยังไงแม่งกำปึ๊บเลย
เออ
เขาไล่ไล่
แต่เลยว่าติ
ระวังจังหวะนี้ระวัง
โอ้ ปลาดุก
เขางามเนี่ย
ปลาดุก ปลาดุกใหญ่ จับยากเนาะ ปลาดุกใหญ่เนาะ อ่ะ พี่น้อง สรุปผลงานกับสี่แต้มแล้วครับผม ฮะ ก็พอได้อยากได้กิน เมื่อคืนนี่ก็จัดหลายกว่านี้ดอกเมื่อคืนนี่ครับผม มันหมาน เอา พบกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับผม ก็สายล่าก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ท่านเข้ามาชมมาติดตามครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม